ในในไลน์
สวัสดีครับผมบ้านนาstory คลิปนี้มาอยู่กับนี่ครับ L สี่ศูนย์สองแปด ก็ขอดูนิดนึงรุ่นใหม่นะครับ ก็จากค่ายสีส้ม คูโบต้านะ วันนี้อยู่ที่เตี้ยงวันกี่สุโขทัยนะครับ ก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวใหม่นะ ก็มาดูของที่ส่วนรถด้วย แล้วก็แวะเข้ามาดู รถใหม่นะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้าง สำหรับคนที่กำลังสนใจนะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ออกมาจะไม่ใช่ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะ ตัวนี้เป็น สี่ศูนย์ สองแปด นะครับ ตัวนี้เป็น สี่ศูนย์สองแปด นะ ก็ข้างๆนี้เป็น สี่สิบ เอ้ย ตัวข้างๆนี้เป็น สามสองสองแปด อ่ะ น่าจะถูก รถใหม่นะครับ ก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน เอาทีละคันนะครับ คลิปหน้าจะเป็น สามสอง นะครับ คลิปนี้ขอเป็น สี่สิบ ก่อนนะ เพราะว่าคนใช้เยอะนะครับ สี่สิบ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไร เปลี่ยนกันบ้าง ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามที่ช่องบ้านนาstory เดี๋ยวเรามาดู ตัวรถใหม่ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะ นี่เราก็อยู่ในงานนะ ตัวรถ เดี๋ยวเราดูภาพรวมกันนะครับ นี่นะ ภาพรวมตัวรถก็ ถ้าดูภาพรวม ไม่มี ขนาดรถจะเท่าเดิมนะครับ ก็คือชัสซีเดิมเอ้ย อยู่ในโครงเดิมนะครับ ก็ขนาดล้อขนาดยางเท่าเดิมนะครับ ใบดันเท่าเดิม ทุกอย่างเท่าเดิม แต่จะมีส่วนเล็กส่วนน้อยที่เปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สี่ศูนย์สองแปด อ่ะ น่าจะถูก สี่ศูนย์สองแปด นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ นี่นะ เป็นคูโบต้า สี่ศูนย์สองแปด เป็น สี่สิบ แรงม้านะครับ อันดับแรก ที่เราเห็นชัดเลยในการเปลี่ยนเปลี่ยนนะ ที่เห็นชัดๆ ว่ามองแวบแรกจะรู้เลยว่าเป็น สี่ศูนย์สองแปด ก็คือกระจังหน้านะ กระจังหน้า ดีไซน์ใหม่นะผม ผมว่าตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะครับ ก็ ที่แรกดูในรูป ผมไม่ชอบ แต่มาดูตัวจริง ผมว่าโอเคเลยชอบนะครับ ก็ดีไซน์กระจังหน้า ประมาณนี้นะ นี่นะ ประมาณนี้ครับ กระจังหน้านะ ก็เดี๋ยวเรามาเจาะดูกระจังหน้ากัน ดูกระจังหน้ากันนะครับ นี่นะ เหล็กนะครับ ความหนา นี่นะครับ น่าจะ เกือบเกือบเซนนะ เป็นเหล็กโครงนะครับ จะไม่ใช่ตะแกรงชุดตะแกรงแยกเหมือนเมื่อก่อนนะ จะไม่ใช่ชุดตะแกรงแยกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ชุดตะแกรงที่ยึดกับคานคานบนหน้าเลยนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะยึดเลยนะครับ ยึดหมดเป็นตะแกรงยึดนะครับ เนี่ย เนี่ยตัวข้างก็เป็นตะแกรงยึดนะครับ เนี่ย ก็หลักๆ แล้วก็ตัวโครงนี้ น่าจะออกแบบใหม่นะ ออกแบบใหม่แหละ นี่นะ ก็คือชุดเนี้ยทั้งชุดนะครับ ชุดเนี้ย เขาเปลี่ยนใหม่ อ่า เท่าที่ดูนะครับ เขาเปลี่ยนใหม่เลยนะ ชุดเนี้ย แล้วก็กระบอก กระบอก กระบอกไฮดรอลิกหน้านะครับ นี่นะ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสี ไม่รู้ว่าช่างใหญ่เปลี่ยนหรือเปล่า แต่ว่าเปลี่ยนสี แล้วก็ที่เด่นเตะตาอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวใหม่นะ เป็น แอล สี่ศูนย์สองแปด ตัวใหม่ ย้ำว่าเป็น สี่ศูนย์สองแปด นะครับ สี่สิบ แรงเวอร์ชันสอง อ่ะ เรียกง่ายๆ สี่สิบ แรงเวอร์ชันสอง นะครับ นี่นะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะ นี่นะครับ ด้านหน้า นี่นะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู แอล อี ดี ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้ ชุด control นี้ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็คือเหมือนเดิมหมด แล้วก็เปิดไฟนะครับ เปิดไฟ แป๊บนึง พี่ขอเปิดไฟให้หน่อยครับ เปิดทุกหลอดเลยก็ได้ครับ โอเคครับ อันนี้ไฟข้างปกติ สี่สิบ มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนเลยก็คือนี่นะ เป็นไฟ daytime ถ้าเราเรียก
Daylight daylight ครับอ่าไฟ daylight อ่า
อ่า daylight อ่าเขาเรียกตามสูตรคือไฟ
daylight
daylight นะครับ
อ่าแล้วก็ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี
ไฟหน้าเป็น
อ่าปรับโฉมใหม่จากเดิม
แอล อีดี คือเปลี่ยนเป็นสีขาวพูดง่ายๆเถอะ
สีขาวใช่
หลอดหน้าเป็น แอล อี ดี สีขาว ต่อไปนี้ไฟหน้ารถไถเป็นสีขาวกันหมดแล้วนะ นี่นะครับ ก็โฉมประมาณนี้นะครับ นี่นะ ก็สวดทรงดูกันชอบไม่ชอบนะครับ ใครที่อยากกำลังเล็ง สี่สิบ อยู่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ข้างในเราจะมองไม่เห็นนะ
เปิดได้เลยครับ
ที่ที่ ที่มีมาเพิ่ม ที่เซลล์เขาบอกมานะครับ ก็มี
เซนเซอร์เซนเซอร์จับจับ
นี่นะ
อ่าจับหม้อกรองอากาศเกี่ยวกับเวลาหม้อกรองอากาศอุดตันมันอุดตันปุ๊บตัวนี้มันก็จะแจ้งเตือนที่หน้าปัดให้เราได้เลยครับ
อ่า ก็คือถ้าถ้ามีฝุ่นเยอะเมื่อไหร่
ถ้าฝุ่นเยอะเมื่อไหร่หรือว่าไส้กรองอ่ะ
ไส้กรองเริ่มตัน
เริ่มตัน
อากาศไม่ไหล
สัญญาณอ่า
จะมีเซน
สัญ
จะมีเตือน
สัญญาณไฟเตือนหน้าปัดให้เรารู้เลย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะมีแค่เมื่อก่อนจะมีแค่เตือนเตือนความเตือน
จะไม่มี อ่าจะมีแค่ตะกรอง อ่าตะแกรงนี่อย่างเดียว
เตือนความร้อน
ใช่
แต่ตอนนี้มีเตือนเตือนกรองตันด้วย
ใช่ครับ
ส่วนเครื่องเครื่องเครื่องเดิมใช่ไหมครับ
เครื่องเดิมครับเครื่องเดิม
เครื่องเดิมไม่นี่ไม่มีการ
ครับ
modify
ครับไม่มีการ modify
เครื่องเดิม สี่สิบ แรงเท่าเดิม
เหมือนเดิม
ชุดนี้เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
แต่เบาะ
เบาะเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ครับเพื่ออ่าเวลานั่งทำงานอ่าใช้เวลานานๆนะครับจะลดการเมื่อยล้านะครับนะครับแล้วก็มันจะมีสปริงนะครับ
อ่า อ่า นี่นะ
ปรับระดับได้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกเบาะแขวนเขาเรียกแบบเบาะแขวนนะครับ
ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดเบาะ เอ็ม หกสิบสอง ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้เอามาใช้กับตัวรุ่น
อ่า
แอล สี่สิบ นี่ได้เลย
ถ้าคิดไม่ออกก็คือเบาะ เอ็ม หกสิบสองครับ
เบาะ F เบาะ เอ็ม หกสอง
ก็คือจะค่อนข้างใหญ่และนุ่ม
ใช่ครับ
แล้วก็ปรับปรับได้นะครับ
ใช่ครับผม
ส่วนด้านหน้าด้านหลัง
อ่าด้านหลังนะครับ
ด้านหลังมีอะไรเปลี่ยนไหมครับ
ด้านหลังก็มีเพิ่มตรงนี่นะครับสลักตรงนี้นะครับ มันจะมีบูชบูชเสริมขึ้นมานะครับเพื่อลดการสึกหรอของเหล็ก
อ๋อ อ๋อ แบบนี้ถ้า
เสาหลังคา
ถ้าตัวนี้สึกเราเปลี่ยนได้
อ่าเปลี่ยนเฉพาะบูชตัวนี้ได้เลยนะครับ
อ๋อ
ถ้าปกติถ้าตัวนี้สึก
อ๋อดีนะครับ
มันจะขาดใช่ไหมเราต้องตัดเชื่อม
เพราะว่า เพราะว่าเมื่อก่อนเราต้องเชื่อมเนาะ
ใช่เชื่อม แต่ตัวนี้เราเกียร์แค่บูชนี้ออกก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย
อ่า นี่นะมันจะมีแต้มนิดนึงนะครับ
อ่าแต้มนิดนึงนะครับ
นี่นะ
จุดนี้เลย
มีรอยแต้มนิดนึงเนี่ย แล้วก็เราเจียออกแล้วก็เปลี่ยนบูทได้ เออดีครับ
ไฟเสียปรับองศาได้เลย
แล้วก็ท่อไอเสีย
ครับ
ปรับองศา
ปลายท่อไอเสียนะครับ ปรับองศาให้มันลอยขึ้นมา
อ๋อ ให้มันลอย
อ่าลอยเพื่อลดการควันจะโดนไปหาผู้ขับขี่
อ๋อ ก็หลักๆ สี่ศูนย์สองแปด ก็มีที่เปลี่ยนชุดหน้า
ครับชุดหน้า
ชุดหน้า
อ่าแล้วก็ท่อไอเสีย
ท่อไอเสีย
ไฟหน้า แอล อีดีแล้วก็ daylight นะครับ
ไฟหน้าแอล อี ดี Daylight แล้วก็มีตรวจจับฝุ่น
อ่าจะปูนกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ออกแบบมาเหมือนกระทิงดุ
อ่า
อ่าสังเกตดูเลยนะครับ เหมือนเหมือนรูปกระทิง
ครับ นี่นะมันจะมี เอ๊ะมองไม่เห็น นี่นะครับ มันจะมีนี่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 
คือขึ้นเหลี่ยมขึ้นสันขึ้นมานะครับ
มันมันขึ้นเหลี่ยมขึ้นจมูกมานะ
อ่าขึ้นจมูกมา
ก็เป็นแล้วก็เบาะแล้วก็ตรงหูลากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก พามาดู แอล สี่ศูนย์สองแปด
ครับ
อ่ะ ก็โอเคครับ คลิปหน้า เดี๋ยวมาดู สามสอง กันบ้างว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับ นี่แป๊บๆก็ฝากกดติดตามด้วยช่องบ้านนาstory สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ